บทที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด อัศวินมังกรแสงหกปีก หอกมังกรในมือของซูอันหยูแทงออกมาจากช่องว่างและทันใดนั้นเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นในอากาศ การแสดงออกของมันเข้มข้นมากและไม่แสดงความประมาทเลยแม้แต่น้อยเพราะคู่ต่อสู้คือเสี่ยวซาน หอกแทงเหมือนมังกรที่มาพร้อมกับประกายแสงสีทองเจิดจ้ากลายหอกสีทองและมุ่งตรงไปยังเสี่ยวซาน องค์ประกอบของแสงก็พุ่งออกมาอย่างท่วมท้นมุ่งตรงไปปกคลุมเสี่ยวซาน เสี่ยวซานยกโล่ซวนหวูขึ้นด้วยมือซ้ายปกป้องร่างกายทั้งหมดของเขาพื้นผิวของโล่ซวนหวูมีแสงเหมือนกระแสน้ำวนปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อแสงหอกอันทรงพลังกระทบแสงหอกถูกกลืนกินเกือบจะในทันทีไม่มีแม้แต่เสียงกระทบ ในเวลาเดียวกันหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเสี่ยวซานก็แทงออกมาด้วยหอกสีแสดเหลืองพุ่งตรงไปที่ซูอันหยู ซูอันหยูยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าอย่างที่ข้าพูดก่อนหน้านี้คุณลักษณะศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าหล่อเลี้ยงคุณลักษณะแสงของข้าดูเหมือนว่าพี่จินไม่เชื่อข้ามากพอ ขณะที่เขาพูดดาวหกแฉกสีทองก็ปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขาด้วยรูปแบบพลังของแสงได้จุดประกายทันทีและชนกับพลังศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซาน และในทันทีวงล้อแสงบนร่างของซูอันหยูก็ปะทุและพุ่งขึ้นราวกับไฟโหมกระหน่ำที่ถูกราดด้วยน้ำมันเดือดแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นในทันที ซูอันหยูชี้หอกมังกรขึ้นไปในอากาศและทันใดนั้นลำแสงขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้ามุ่งตรงไปที่เสี่ยวซานแสงก็เป็นส่วนสำคัญของพลังชีวิตเช่นกันเสียงของเสี่ยวซานตามมา ร่างอวตารของบรรพบุรุษต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังเขาส่องประกายอย่างเจิดจ้าภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมออร่าแห่งชีวิตก็เข้มข้นขึ้นจริงๆเราควรจะเป็นฝ่ายเดียวกันไม่ใช่คู่แข่งเห็นฉากนี้ซูอันอยู่ไม่แปลกใจแต่มีความสุขดูเหมือนว่าจะคาดหวังให้สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นและนี่คือสิ่งที่รอคอยซึ่งหมายความว่าการลงทุนในเสี่ยวซานนั้นถูกต้องมาก ทั้งสองฝ่ายต่างก็พยายามโจมตีคู่ต่อสู้และได้พิสูจน์ซึ่งกันและกัน คุณลักษณะของแต่ละฝ่ายก็เสริมกันและกันมากขึ้น แม้แต่คุณสมบัติของตัวเองก็มีผลดีต่อคู่ต่อสู้ดูเหมือนว่าเราต้องแข่งขันกับสะพานและม้าที่แข็งเท่านั้น ซูอันหยูกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากการทดลองครั้งก่อนพวกเขาพบว่าพวกเขาไม่สามารถปราบปรามคู่ต่อสู้ได้เพียงเพราะคุณลักษณะของพวกเขาและยังเพิ่มพลังให้พวกเขาด้วย สำหรับสิ่งนี้ซูอันอยู่ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมมาอย่างดีในชั่วพริบตาลมปราณแห่งแสงก็แผ่กระจายไปทั่วร่างกายเขาไม่ได้กลายเป็นร่างมังกรแต่ยังคงอยู่ในร่างของมนุษย์พลังอันแข็งแกร่งของแสงได้ควบแน่นและก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเกราะบนพื้นผิวของร่างกาย เกราะถูกควบแน่นจากธาตุแสงล้วนๆเกราะมังกรแห่งแสงวาววับอย่างยิ่งทั้งตัวเป็นสีขาวแต่มีเส้นสีทองอยู่บนนั้นและแม้แต่หอกมังกรในมือของเขาก็เปลี่ยนไปตามนั้น จิตวิญญาณธาตุแสงที่อยู่ข้างหลังเขาโตขึ้นและกางแขนออกจากด้านหลังกอดซูอันอยู่และหายตัวไป ในเวลาต่อมาพร้อมกับการหายตัวไปของจิตวิญญาณธาตุแสง ปีกทั้งหกก็ปรากฏขึ้นข้างหลังซูอันอยู่มันกลายเป็นอัศวินหกปีก เสียงคำรามต่ำของมังกรกลายเป็นเสียงสูงร่างอวตารรูปมังกรขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาและร่างอวตารรูปมังกรนี้ไม่เพียงแค่ปรากฏเป็นร่างโปร่งแสงเท่านั้น ในวินาทีต่อมาร่างมังกรบินไปอยู่ใต้ซูอันอยู่กลายเป็นอัศวินมังกรแสงหกปีก เมื่อเห็นฉากนี้ผู้ชมทั้งหมดก็อดไม่ได้ที่จะอยู่ในความโกลาหลเพราะซูอันอยู่ในรูปแบบดังกล่าวนี้ไม่เคยปรากฏตัวในการแข่งขันครั้งก่อน แม้แต่ต่อหน้าเจียงเฉินโจวที่มีร่างกายสีทองที่อมตะเขาไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขา หรือวันนี้เมื่อเผชิญหน้ากับจินเมี่ยวหลินเขาได้ปลดปล่อยสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขานี่คือความเคารพต่อจินเมี่ยวหลินหรือไม่ เมื่อกงจือนั่งบนบัลลังก์ใบหน้าของเธอดูสง่างามอย่างมากและเธอสามารถสัมผัสถึงพลังของซูอันอยู่ได้อย่างชัดเจน ในเวลานี้แม้ว่าเขาจะไม่ใช่จักรพรรดิแต่เมื่อรวมกับมังกรของเขาเองความแข็งแกร่งของเขาไม่ต่ำกว่าจักรพรรดิธาตุแสงเจิดจ้าได้หายไปโดยสมบูรณ์และถูกฝังอยู่ในนั้นและไม่มีองค์ประกอบแสงรั่วออกมา อัศวินมังกรแสงหกปีกสามารถเอาชนะตัวเธอเองได้หรือไม่ ซูอันอยู่ไม่ได้โจมตีเสี่ยวซานทันทีหลังจากเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วเขาก็พูดกับเสี่ยวซานอย่างใจเย็นว่าพี่จินนี่คือความสามารถที่แท้จริงของข้า เมื่อข้ายังเด็กข้าเกิดในกองทัพมังกรหุ่นเชิดอย่างไรก็ตามเวลาของข้าในการเป็นมังกรหุ่นเชิดนั้นสั้นมากแม้แต่ขุมพลังของกองทัพมังกรหุ่นเชิดก็จำข้าไม่ได้ จักรพรรดิอสูรคริสตัลได้นำข้าออกจากกองทัพมังกรหุ่นเชิดและสอนข้าเป็นการส่วนตัว มันทำให้ข้าบรรลุสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้และการกลายพันธุ์ของสายเลือดดั้งเดิมของข้าไม่ได้อยู่ที่คุณลักษณะหรือในสายเลือดเองเป็นเพราะข้ามีหัวใจสองดวง เพราะว่าหัวใจสองดวงนั้นเต้นด้วยจังหวะที่ต่างกันครั้งหนึ่งมันเกือบจะฆ่าข้า เป็นเพราะจักรพรรดิอสูรคริสตัลที่ได้ใช้พลังอันทรงพลังของเธอช่วยให้ข้าควบคุมความสามารถของตัวเองได้ ดังนั้นหัวใจดวงหนึ่งจึงถูกรวมเข้ากับสายเลือดและได้รับการขัดเกลาด้วยพลังที่แข็งแกร่ง ในกระบวนการฝึกฝนมันช่วยให้ข้ามีอัตราการเติบโตสูงขึ้นหลายเท่า และเมื่อข้าได้เลื่อนระดับเป็นราชาอสูรข้าได้ขัดเกลาหัวใจนี้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์พิเศษเฉพาะของข้านั่นคือหัวใจแห่งแสง ผ่านหัวใจแห่งแสงนี้ข้าสามารถอัญเชิญอีกร่างหนึ่งได้ ดังนั้นสิ่งที่เจ้าเผชิญอยู่ตอนนี้ก็เท่ากับข้าสองคน ข้าสองคนที่สามารถหลอมรวมกันได้อย่างสมบูรณ์เมื่อการแข่งขันนี้จบลงเมื่อมีโอกาสในอนาคต เมื่อนั้นเจ้าสามารถอัญเชิญมังกรดุร้ายและเราจะสามารถต่อสู้กันในฐานะอัศวินมังกร บางทีมันอาจจะน่าสนใจกว่านี้แต่ตอนนี้แม้ว่าการป้องกันของเจ้าจะแข็งแกร่งมากแต่ระดับพลังงานของเจ้าไม่ควรอยู่ในระดับเดียวกับข้าสองคนดังนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้า เสียงของซูอันอยู่นั้นจริงมากและผู้ที่แข็งแกร่งทุกคนสามารถได้ยินเสียงของมันได้ จักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในภูเขาสภาของศาลบรรพบุรุษได้ยินคำเหล่านี้แล้วรู้สึกช่วยไม่ได้ ก่อนที่ซูอันอยู่จะกลายเป็นจักรพรรดิซูอันอยู่ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากเผ่ามังกร แต่ตอนนี้ซูอันอยู่เป็นว่าที่จักรพรรดิแล้วและมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป ซูอันอยู่เลือกที่จะบอกความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานี้แน่นอนว่าเขากำลังขัดขวางเสี่ยวซานแต่ทำไมเขาไม่ขัดขวางจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่เสียล่ะ ซูอันอยู่กำลังบอกขุมกำลังทั้งหมดที่อยู่ในที่นี้เช่นเดียวกับตระกูลมังกรทั้งหมดเบื้องหลังว่าเขาคืออะไรกันแน่ ด้วยร่างกายเดียวและสองหัวใจจะต้องเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งหลังจากกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตและสามารถครอบครองพลังที่ไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ได้โดยตรงนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องสู้เพื่อจะได้แชมป์ เนื่องจากความแข็งแกร่งของตัวเองเฉพาะในฐานะจักรพรรดิองค์แรกเท่านั้นที่สามารถมั่นใจได้มากที่สุดว่าจะได้รับความแข็งแกร่งที่สุดภายใต้การปราบปรามของเจ้าแห่งโลก ซูอันอยู่มีพลังมากจนกลายเป็นว่าที่จักรพรรดิจากนั้นซูอันอยู่ทั้งสองก็ซ้อนทับกันพวกเขาจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน เมื่อมองดูฉากนี้จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางรู้สึกเสียใจเล็กน้อยในใจเขาเสียใจที่เขาไม่ยืนยันว่าจินเมี่ยวหลินสามารถใช้มังกรดูร้ายได้ หากมีมังกรดูร้ายจินเมี่ยวหลินปัจจุบันอาจยังสามารถต่อสู้ได้แต่ในเวลานี้เขาทำได้เพียงแข่งขันกับคู่ต่อสู้โดยอาศัยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองในมือของเขาและหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไร้ประโยชน์ และถ้าซูอันอยู่ที่ทรงอำนาจเช่นนี้ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วจะสามารถครองบัลลังก์ได้ถึงสามตำแหน่งได้หรือไม่ เป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าจินเมี่ยวหลินซึ่งเป็นคนสุดท้ายยังคงมีพลังแห่งสวรรค์เพียงพอที่จะเป็นจักรพรรดิหรือไม่ สถานการณ์เช่นนี้แม้แต่จักรพรรดิก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียวตามที่ไม่กงจือรู้สึกในเวลานี้จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางและจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกเช่นกัน ตอนนี้ซูอันอยู่สามารถเพลิดเพลินไปกับความแข็งแกร่งของการต่อสู้ครั้งแรกหลังจากที่เขากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตเขาสามารถจะกลายเป็นแกนนำของเผ่ามังกรได้อย่างแน่นอน การจัดอันดับของจักรพรรดิเขาจะอยู่ที่ด้านบนโดยตรง ท้ายที่สุดตระกูลมังกรเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินใหญ่ซูอันอยู่สามารถได้รับการสนับสนุนจากเมืองคริสตัลและก็สมควรแล้วกับความแข็งแกร่งนี้